สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ วันนี้ก็เป็นรถ สแกนเนียมานะครับ สแกนเนียซีรีส์ R หรือเปล่าวะซีรีส์ S นะครับ ไม่ใช่ซีรีส์ R สแกนเนีย 580S ใช่หรือเปล่าวะเดี๋ยวผมเห็นมันอยู่ตรงโลโก้ตรงข้างหน้ารถเนี่ย กระจังหน้ารถเนี่ยมองไม่เห็นว่ะ โอเค ก็ตามนั้นเลย วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปวิ่งงานเป็นรถทหารเหมือนเดิม ไป เพื่อจะได้เป็นการไม่เสียเวลา ฮะ เอาทำไมรถผมมันดับวะ ติดแล้ว เมื่อกี้ทำไมสตาร์ทไม่ติดยังงงอยู่เลย โอเคทุกคน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ไป อาจจะเป็นเพราะว่าผมใส่เกียร์ค้างอยู่หรือเปล่านั่นไงกูว่าแหละ แน่นอนเลย ไป กดเบรกมือ ได้เวลาที่เราจะไปวิ่งงานกันแล้วไม่ได้เล่นมานาน เอาเดี๋ยว รับงานไว้แล้วทำไมไม่ขึ้นล่ะ งานที่รับไว้มันคือ รถถังเราเคยไปส่งแล้วนะ เราจะไปส่งเป็น เอาเป็นรถทหาร รถทหารนี่แหละอันนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมต้องขับเอารถไปรับงานที่บริษัทอีกตายชิบหาย40 กิโลเมตร ยาวๆกันไปแล้วกันนะครับผมทุกคน ผมจะขับมุมมองภายนอกนะ โอ้ <laughs> เสียงรถอะไรวะเนี่ยทำไมมันดังจัง โอ้โห เสียงบิ๊กไบค์ด้านหลัง มันลั่นกว่าเสียงรถผมอีกอะเสียงรถผมเบานิดเดียวเอง ยังมาติดรถวงเวียนอีก ชิบหายการยูโรทัก อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ให้รถใหญ่เข้าไปหน่อยยิ่งออกตัวได้อืดได้ช้าอยู่เนี่ย ก็ชุบชุบเดี๋ยวชนเดี๋ยวชนเบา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  รถไม่แรงก็อย่างนี้แหละนะครับรถข้างหน้าผมไม่แรง แต่รถเขาแรงจริงนะเขาเหยียบแป๊บเดียวมันก็แบบ พุ่งแล้ว รถผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะความแรงเนี่ย ไม่อยากจะโม้สักเท่าไหร่หรอกนะครับวิ่งก็100 อัพนะครับ แบบบรรทุกของด้วยนะ แรงจริงไรจริงสแกนเนีย ที่ผมชอบเล่นสแกนเนียไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะครับผมชอบหน้าตามันแบบมันเป็นมิตรดี <laughs> หน้าตามันเป็นมิตรมันยังไงวะเนี่ย นี่แซงเลย ขับช้าขับอืด วันนี้ผมจะเล่นมุมมองภายนอกแล้วกันนะครับไม่ขอเล่นมุมมองภายในนะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมใช้มอดภาพได้ไม่คุ้มเลยครับผมซื้อมอดภาพตัวนี้มาก็1,000 กว่าบาท แต่คือจะให้ผมมาขับภายในอย่างเดียวนี่มันไม่ไหวครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับเมืองทาง ตะวันออกเอาไม่ใช่สิทางเหนือ ตะวันออกนี่มันคือทางขวามือแต่ทิศเหนือเนี่ยอยู่ด้านบนใช่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เหนือออสเตรเลียนะครับผมจะเอางานไปส่งที่ออสเตรเลียใต้นะครับออสเตรเลียใต้ ก็เหลือระยะทางอีก6กิโลที่เราจะไปรับงานกันเลี้ยวขวาตรงนี้เลย ไฟลงไฟเลี้ยวไม่ต้องใส่หรอกนะครับเพราะว่าผมขับมือเดียวมือนึงหันกล้องอยู่ไม่มีมือ มันยังไงอ่ะมันเดี๋ยวมันกดนั่นกดนี่ไม่ทันครับ ก็เลยไม่ต้องเปิดหรอกไฟลงไฟเลี้ยวเสียเวลาเชยนี่มันรถพยาบาลหรือเปล่า โอ้ดิฟโอ้ยเกือบชนเสาไฟฟ้า หัวลากดิฟฮะ อันนี้คือผมแบบเอากล้องซูมออกไกลที่สุดแล้วนะมันยังใกล้อยู่เลยอะรู้สึกว่ามันแคบมากเลยมุมกล้อง โอเคเบาหน่อยเบาหน่อยเดี๋ยวชนรถโรงพยาบาลหรอก ใกล้จะถึงบริษัทที่เราจะมารับงานแล้ว ตอนแรกผมถ่ายไปครั้งหนึ่งแล้วทุกคน ปรากฏว่า ไอชิปหายวิดีโอไม่ได้บันทึก ไอ้ป้า เอา ถ้าผมขับรถอะไรวะเนี่ย ได้อยู่ผมเช็ควิดีโอสักหน่อยครับ เฮ้ย อะไรของพี่แกวะเนี่ย โอเค จริงๆผมเล่น2มือก็ได้นะ เพราะว่ามันมีปุ่มให้กดหันกล้องตรงนี้แต่ผมยังไม่คุ้นชิน โอเคตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บริษัท ITCC แล้วนะครับบริษัทเป็น บริษัทนำเข้า รถพวกรถทหารอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเอารถทหารเนี่ยไป ส่งที่ทางใต้ของออสเตรเลียครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นจุดรับงาน ใช่นั่นแหละ 100% ผมมั่นใจเลย นะรอบที่แล้วตอนที่ผมทำอัดคลิปมารอบที่แล้วเนี่ยผมหลงทางครับทุกคน <laughs> เล่นอยู่คนเดียวแล้วก็ขับรถหลงทางไปคนเดียวไอ้บ้าเอ้ย แล้วมันไปรับงานตรงไหนก่อน น่าจะเข้าทางนี้ป่ะ น่าจะอยู่ในนี้ละมั้ง นี่ไง โอ้โหเป็นโรงงานนำเข้า รถถังจริงๆด้วยดูดิ โกดังโคตรใหญ่เลย ซึ่งเราก็ต้องนำไปแจกจ่ายให้ทั่วประเทศนะครับ เราก็เลยโอ้โหไม่ให้เลือกเอาเลย รถถังแล้วก็รถ มันเป็นรถคล้ายๆพวกรถขนส่งทหารอีกทีหนึ่ง ปั๊บตรงเป๊ะครับโอเค ตายอยู่ สีรถของผมวันนี้มาแบบสีแบบจัดจ้านมากเลยสีเหลืองนะครับสายเหลือง ออกจากโกดัง แล้วก็เลี้ยวขวาอ้าวตัวนี้มีพ่วงเกือบเลี้ยวไปชนแล้ว มุมกล้องยิ่งไกลเสียงรถก็ยิ่งเบาทีนี้ โอ้โหอันนี้มันรถอะไรน่าจะเป็นรถ ส่งน้ำมันทหารปะ เออว่ะใช่รถส่งน้ำมัน ไอ้ผมก็คิดว่าเป็นรถส่งทหารไง เป็นรถส่งน้ำมัน พวกน้ำมันรถถังอะไรแบบนี้หรือเปล่า โอเค215 กิโลนะครับระยะทางที่เราจะไปส่งรถทหารกัน โอเคเลี้ยวซ้ายตรงนี้ เลี้ยวได้สบายเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนหลัก ตรงนี้น่าจะเป็นโรงงานแบบเต็มไปหมดเลยนี่แต่โรงงานเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย เร็วๆหน่อยพี่ ขับรถชักช้า ผมยิ่งเป็นคนแบบว่าขับรถช้าไม่ค่อยเป็นด้วย ผมชอบขับรถแบบ จวดจ้าดจวดจ้าดไปเลยอ่ะ ยิ่งถึงไวยิ่งดี เฮ้ย แหม ชน ไอ้พ่วงล้อหลังของผมมันเลี้ยวตามวะ ผมก็นึกว่าเป็นล้ออันนี้ไงเป็นล้อแบบตรงธรรมดามันเป็นล้อแบบมันเลี้ยวได้ นี่ครับกินลมชมวิวชมบรรยากาศในเกมไปนะครับทุกคน ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเมืองออสเตรเลียแห่งนี้เนี่ยเป็นเมืองที่อุโมงค์เยอะชิบหายวายวอดเลย จะเยอะสักแค่ไหนแต่ทุกคนรอดูกันได้เลย ผมพูดแค่นี้แหละ และเป็นเมืองที่มีต้นไม้เยอะด้วยนะเป็นเมืองต้องบอกว่าเป็นเมืองที่สวยเมืองหนึ่งเลย ถ้าในชีวิตจริงนะ ต้นไม้เยอะป่าเยอะภูเขาเยอะครับอุโมงค์ก็เยอะด้วยนะครับ ทำไมผมต้องชอบพูดว่าอุโมงค์เยอะก็เพราะว่าผมวิ่งมาหลายรอบแล้วผมได้ลอดอุโมงค์ไม่ต่ำกว่า3อุโมงค์4อุโมงค์อ่ะ <laughs> อุโมงค์เยอะจริงเมืองนี้ ผมจอดก่อน จอดไฟแดงพอดีเลยคอแห้ง เอ้า กำลังจะเติมน้ำเลยปะโถเอ้ย ขอเติมน้ำหน่อยนะครับทุกคน โอเคมา ออกซ้ายนะเมื่อกี้เกือบผิดทางแล้วเกือบออกขวา มุมกล้องไกลเกินจนไม่ได้ยินเสียงตัวเองได้ยินแต่เสียงรถบอทในเกมอ่ะทุกคนได้ยินหรือเปล่า เสียงรถบอทในเกมโคตรดังเลยแต่ละคันนี่คือแบบ ตำรวจไม่จับพวกมึงเหรอวะ <laughs> เสียงรถโคตรดังเลย ผมว่าเสียงรถผมดังแล้วนะแต่เมื่อเทียบกับเสียงรถบอทในเกมนี้ผมไม่ได้ครึ่งเลย โอ้โหตรงนี้มันวงเวียนวะ ขอขับภายในสักหน่อย มองไม่เห็นทาง เอาว่าตึงๆไป เปลี่ยนเกียร์ได้ละ ยาวๆทีนี้เหยียบยาวเลย ผมชอบบรรยากาศในเมืองนี้นะบรรยากาศดีมากตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงเที่ยงวัน บรรยากาศแบบดูดิ บรรยากาศเขาดูเหมือนจะร้อนนะบ้านเขาอ่ะดูเหมือนจะร้อนแบบเฮ้ยแดดจัดจ้านอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะครับบรรยากาศบ้านเขานี่คือมันเย็นนะครับ ก็มันไม่ได้เย็นจัดด้วยนะครับมันจะเป็นบรรยากาศแบบว่าประมาณ20องศาคือบรรยากาศกำลังดีอ่ะ คือไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวอะครับ คือเล่นกีฬากลางแจ้งได้สบายๆเลยอะไรประมาณนั้น เป็นเมืองที่แบบค่อนข้างชอบนะผมชอบนะเมืองแบบนี้ เลยมาถูกทางหรือเปล่าเนี่ย มันจะโม้ นะครับผมชอบเมืองแบบนี้มาก ตอนนี้มันเป็นตอนเที่ยงก้อนเมฆก็เลยอาจจะน้อยนิดนึง ไม่ต่อคิวนะครับปาดออกมาเลยครับ ปาดเข้าเลนในเดี๋ยวชนเอา เนี่ยบรรยากาศแบบมันแจ้งดีแบบ นะ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย ยิ่งแบบมีต้นไม้ภูเขาเยอะๆเนี่ยทำให้แบบเวลาขับรถแล้วมันฟินแบบบอกไม่ถูกกับทุกคนอ๋อมันฟินยังไงครับพี่ ก็คือจะว่าไปนะครับ ผมซื้อมอดภาพสวยมาทั้งที ก็ต้องให้มันคุ้มค่ากับการที่ผม เอามาเล่นสักหน่อย <laughs> ซื้อมอดภาพสวยมาประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับนี่เห็นไหม บรรยากาศในเกมนี่โอ้โหภาพแบบ นี่ขนาดผมเป็นคนเล่นเองเนี่ยครับผมยังชมว่าสวยเลย คนที่ทำมอดกราฟิกนี่แบบสุดยอดจริงๆเลยเนี่ย นึกว่าขับรถจริงๆอยู่นะเนี่ยถ้าแบบไม่เปิดพวงมาลัยให้เห็นแบบเนี้ย หรือว่าถ่ายภาพนิ่งเนี่ยนึกว่าแบบภาพจริงๆเสียงรถไข่วันนี้ทำไมมันลั่นจังเสียงมอไซค์ตามตูดเรามาหรือเปล่าผมต้องหันไปดูก่อน ตอนนี้หันไม่ได้ครับทางอันตราย นั่นไงบิ๊กไบค์ตามตูดผมมาไอ้บ้า เสียงโคตรลั่นเลย โอเค ต้องบอก ทุกคนณวันนี้นะครับว่าผมจะไม่ขับแบบสมจริงครับผมจะขับแบบกินลมชมวิวไปเรื่อยๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ย ผมก็จะขับแบบว่าไปเรื่อยๆนะครับขับชมบรรยากาศด้านนอกแบบนี้ผมจะไม่ขับภายในนะครับเพราะว่า ต้องใช้มอดภาพสวยให้มันคุ้มสักนิดนึง ซื้อมาแพงยังใช้ไม่คุ้มเลยเนี่ย เพราะว่าซื้อมาแล้วจะให้มาขับแต่ภายในนี่มันไม่ได้นะครับ ขับไปนานๆแล้วมันน่าเบื่อไงไม่รู้ทุกคน เอ้ยมีรถหรูจะแซงเว้ย พี่ไม่ให้แซงหรอกไอ้น้อง <laughs> ดูรถพี่วิ่งเท่าไหร่ก็ดูเอาแล้วกัน110กว่าครับโทษที น้ำมันในพี่ไม่เคยเติมนะครับโคตรประหยัดเลยสแกนเนียคันนี้ ประหยัดกว่าเวฟ100อีก <laughs> จริงๆทุกคนเพราะมันโคตรประหยัดเลยเกมเนี้ยคือเติมทีนึงมันวิ่งไปเหอะวิ่งข้ามประเทศ ก็เหลือๆครับเหลือๆนี่ไงเราเริ่มจะเจออุโมงค์อีกแล้วทุกคนครับ อุโมงค์เริ่มมาเยือนแล้วครับ ข้างหน้าเราครับเป็นอุโมงค์แล้วก็เป็นภูเขาที่แบบว่า หิมะปกคลุมนะครับนี่บรรยากาศแบบสวยมากเลย ผมก็วิ่งไป130กว่าครับ ขนาดรถซุปเปอร์คาร์ยังต้องใช้เวลาในการแซงผมคิดดูเอาแล้วกันว่ารถผมแรงสักแค่ไหน เผลอๆที่ผมอาจจะแซงกลับก็เป็นได้ ทุกคนดูแบบนี้มันรู้สึกว่ามันเหมือนมันช้าใช่ไหมแต่ลองเปลี่ยนมุมกล้องไปดูภายในสิ โคตรเร็วเลยนะเนี่ย โอ้ยใช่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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขับแบบเซียนๆ <laughs> โคตรอันตราย โอเคลงเกียร์ก่อน ต้องเข้าให้ถูกช่องนะเข้าผิดช่องนี่ไปไม่ได้นะ ของเราเป็น VIP ครับของเรามี Mastercard ครับ ไม่ต้องไปจอดให้จ่ายตังค์สดครับเราแบบสแกนผ่านได้เลย คือมันจะมีแบบว่า เฮ้ยรถเก๋งรถเก๋ง โถ่เอ้ยขับรถแบบนี้อันตรายนะเนี่ย รถเขาจะเข้ามาปะโถ เหลือระยะทางอีก100กิโลเมตรนะครับ น่าจะใช้เวลาไม่นานสักเท่าไหร่วันนี้ ไปเรื่อยๆครับกินลมชมวิวโอ้โห จะว่าไปเมืองนี้เนี่ยซุปเปอร์คาร์เยอะมากเลยเนี่ย i8 หรือเปล่าวะคันสีแดงๆโอ้โหเสียงรถ ไอปง i8 ไม่สนนะ ของเราเนี่ยสแกนเนียครับ ราคานี่ก็เป็นล้านเหมือนกัน ไม่ได้ถูกๆนะ บอกไว้ก่อน โอ้โห บรรยากาศดีชิบหายเลย ทุกคนดูวิวทุกคนดูวิวเห็นไหม วิวข้างหน้า หมอกมันอาจจะเยอะนิดนึงนะแต่คือแบบวิวบนภูเขาคือมันจะมีหมู่บ้านมีอะไรเว้ยทุกคน แล้วมัน ดูมันสมจริงอ่ะ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย ดูดิ มีบ้านคนอยู่บนภูเขาด้วยปกติไม่ค่อยเจอนะแบบเนี้ย เขาน่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่ป่ะเพราะว่าอะไรที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 1.4 นะครับ 1.44 หรือเปล่า แต่รู้คือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแน่นอนเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ โอ้โอ้เบรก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  ตรงนี้เป็น ด่านอีกแล้วครับผมต้องชิดขวาใช่ไหม ว่าข้างหน้าในรถขนอะไรวะเนี่ยขนอิฐขนปูนหรือเปล่าวะ สีแดงๆส้มๆ นี่เป็นหลังคาปะหลังคาบ้านอะไรแบบนี้ ยาวครับขนส่งก็เยอะครับ รถขนส่งรถบัสรถเล็กรถใหญ่โอ้โหเยอะเอ้ยชื่อ <laughs> มัวแต่โม้ไง แม่อ๋อรถขนปูนรถขนอิฐรถขนอิฐ เสยดากไปแล้วหนึ่งสเต็ปครับสายเหลืองครับไปเสยดากคนอื่น <laughs> สายเหลืองของแท้ของแท้เลยเนี่ย โอเคตอนนี้ก็เข้าอุโมงค์รอบที่2นะครับตั้งแต่ขับมา โอเคขอขับภายในสิ โอ้ย เกมมีอาการกระตุกนิดนึงผมจะเปิด แมป GPS ไว้แบบนี้นะทุกคนผมจะไม่ปิดนะ เพราะว่าผมไม่รู้จักทาง เพราะเราไม่ใช่คนไทยนะครับ เราวิ่งเป็นคนไทยที่มาขับรถในออสเตรเลีย และขับภายในแบบนี้มันก็ขับชิวๆได้สบายๆนะแต่คือแบบผมจะไม่ได้บรรยากาศอะ สับไปเลยเกียร์12เอ้าไอ้ผมไปเหยียบเบรกโอ้โหเอ้ยเราก็นึกว่าเหยียบคลัตช์ ขออภัยขออภัยปึ๊บ สับ3สับ4สับ5สับ6สับ7สับ8สับ9โอ้โหสุปคา ตอนนี้ก็สับไปเกียร์9แล้ว เก็บได้ยาวๆเลยเกียร์10เนี่ยเพิ่งเข้าอุโมงค์มาได้อุโมงค์เดียวเจออุโมงค์อีกแล้ว อุโมงค์รอบที่2แล้ว เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบอุโมงค์โคตรเยอะเลยออสเตรเลียเนี่ย เอ้ยเงาอะไรวะเกมบั๊ก อีก40กิโลครับ กับการส่งรถน้ำมันนะครับรถน้ำมันทหาร รถส่งน้ำมันทหาร ต้องพูดว่าอะไร military car fuel fuel ไอ้น้ำมันภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรวะมันอ่านว่าอะไรวะ fuel อะ fuel fuel ช่างมันเถอะ ตอนเนี้ย สับเกียร์11ไปก่อนนะครับ มาริโบตอนนี้เราเข้าเมืองมาริโบแล้วครับ เราจะออกขวาครับเราจะไป Glass North นะครับ Glass North เดี๋ยวนะ อ๋อเป็นคนละ North มันจะมี North เหนือกับไอ้นี่มันอ่านว่า North เฉยๆ ซึ่งแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเราจะไปส่งทางใต้ของออสเตรเลีย ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2:47 แล้วนะครับ ก็อ้าว <laughs> ถึงแล้วนี่หว่า ถึงโคตรเร็วเลย ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับในการส่งสินค้าของเราในวันนี้นะครับ เหยียบ120 120ไม่ให้มันถึงเร็วได้ไงวะ <laughs> ถามแปลกถามแปลก อ๋อเรามาเสี่ยงอะไรมาส่งที่เมือง Glass หรือ Gas ออกเสียงว่าอย่างไรก็ไม่รู้ โอเคเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ ผมไม่ได้ยินเสียงรถตัวเองเลยว่ะทุกคน เสียงรถบอทในเกมนี่ลั่นชิบหาย โอ้รถไหลรถไหลอันตราย นี่แหละพอเข้าในเมืองปุ๊บการจราจรก็ติดขัดเป็นเรื่องธรรมดา กว่าจะไปได้แต่ละไฟแดงนี่รอนานชิบหาย นี่กูขับรถในเกมหรือว่าในชีวิตจริงวะเนี่ย <laughs> ก็อยากจะขับรถในชีวิตจริงเลยรอไฟแดงเนี่ยนาน โอเคพ่วงยาวครับตีวงเลี้ยว โอ้ยมีน้องหมาด้วยหมู่บ้านตรงนี้ เฮ้ย ทำดีนะเนี่ยมี จุดคนนั่งแบบชมวิว อ๋อที่เรามาส่งตรงนี้มันต้องขึ้นเขามานะครับมันเป็นเขาอยู่ แต่มันไม่ชันมากมันพอมาได้อยู่ดีอ่ะทุกคนบรรยากาศดีอ่ะเมืองเนี้ยออสเตรเลียเนี่ย ไม่รู้ว่าบรรยากาศในชีวิตจริงดีแบบนี้หรือเปล่าน่าจะดีแบบนี้แหละมั้ง อ๋อเรามาถึงแล้วนี่บริษัทอะไรวะเนี่ย เป็นบริษัทที่แบบ มีแต่ตู้สินค้าจอดเต็มไปหมดเลย โอเค แต่ก็ที่แน่ๆคือเรามาถึงแล้ว ปึ๊บ เรียบร้อยครับจากนั้นก็ทำการ เอาเป็น นี่แหละเดินหน้าเข้า ขวามือเลย สบายสบาย บอกเลย โอ้ยรอบเดียวเป๊ะ โอ้เป๊ะกว่านี้ก็ จับวางเอาแล้วนะครับ โอเค ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่รับชมคลิปนี้นะครับ ส่งงานชิวๆนะครับ100 วิวได้ยังไงวะอาเชื่อ